ความหมายคู่เลขศาสตร์10ส่งผลดังนี้ค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ กล้าตัดสินใจใจร้อน มีความทะเยอทะยานค่ะ ปรารถนาความเป็นเลิศความสมบูรณ์แบบค่ะ เป็นคนที่ทันสมัยนะคะ มีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ บุคลิกโดดเด่น หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีนะคะ มีความทะเยอทะยานสูง ชอบศึกษาหรือทำสิ่งแปลกใหม่อยู่เสมอนะคะ หรือเรื่องที่แตกต่างจากผู้อื่นค่ะ ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาของใครนะคะ ไม่ชอบงอผู้อื่น มักทำงานตัวคนเดียวค่ะ พึ่งพาตนเองนะคะ พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะหากเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากนะคะ ก็มักจะมีแต่ปัญหาเข้ามาค่ะทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้นนะคะ เป็นคนที่ทำตัวโดดเด่นแล้ว มักจะเป็นภัยค่ะ จะมีคนคอยขัดขวางอิจฉาริษยากลั่นแกล้งนินทาว่าร้ายนะคะ หรือทำลายชื่อเสียงเสมอค่ะ แต่ในทางตรงข้ามนะคะ ถ้าเก็บตัว ถ้าไม่ทำตัวเด่นเก็บเนื้อเก็บตัวก็จะไม่มีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นค่ะ ชอบเดินทางนะคะ ไปต่างแดนต่างถิ่นทำมาหากินอยู่ห่างไกลจากถิ่นแดนเกิดของตนเองนะคะ หมายเลขนี้อาจจะเสี่ยงในเรื่องของการเป็นไมเกรนนะคะ หรือมีปัญหาทางสายตาผิวหนังความดันเส้นเลือดได้ค่ะ